สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน สวยงามมากเลย ตะวันกำลังตกดินค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าชอบมากเลย เดี๋ยวตะวันก็ตกดินแล้วเนาะ นี่แหละ วิถีชีวิตบ้านนอกแบบนี้ค่ะ ชอบมาก ชอบบรรยากาศแบบนี้ ชอบจริงๆค่ะ เดี๋ยวขยับฝั่งนี้มานิดนึง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกนิดนึงค่ะ ช่องนี้ก็สวยค่ะ แต่มันเห็นบ้านคนเนาะ เดี๋ยวเราไปช่องเดิม ช่องเดิมดีกว่าค่ะ ช่องนี้ดีกว่าเนาะ ไอหมีกำลังเดินมา ว่าจะถ่ายคลิปไอหมีเดินมาแล้วค่ะ กำลังถ่ายคลิปมีคนโทรมาแล้วนี่ หมี โอ้ มากินน้ำนี่ มากินน้ำเด้ ฉันเพิ่งรดต้นไม้เสร็จค่ะทุกคน แล้วเอาน้ำใส่ไว้ ไอหมีหิวเนี่ย ใกล้จะตกแล้วค่ะ ใกล้แล้ว เหลือนิดนึง โอ้ เสียงไอหมีกินน้ำ คกคกคกเลย ดูดู ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ ชอบมากค่ะ แต่ก่อนไปอยู่ที่อื่นเนาะ ขับรถผ่านเห็นตามทุ่งนาตามอะไรเนี่ย ชอบมากเลย นี่ได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว อยากถ่ายไว้ เพราะชอบแบบนี้ค่ะทุกคน ฉันชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ เวลาไปอยู่ที่อื่น คิดถึงบ้านมากเลย พระก็กินเยอะแต่หมี เสียงนกกาเว้า ตกลงไปแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่แสงค่ะ ตกแล้ว เหลือแต่แสงนิดหน่อยค่ะ ตะวันน่ะตกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อน ตะวันตกดินไปแล้วค่ะทุกคน เหลือแต่แสงนิดหน่อยค่ะ